สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วค่ะวันนี้เอาไข่เจียวหมูสับหอมๆมาฝากค่ะไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็ทำเมนูที่ ทานได้เรื่อยๆไม่เบื่อนะคะ ไข่เจียวไข่ทอดนั่นเองนะคะนี่ก็เป็น ไข่เจียวหมูสับใส่ต้นหอมนะคะเพื่อนๆวันนี้ที่ปุยทำนะคะ ก็จะมี ไข่ไซส์เล็กนะคะห้าฟองแล้วก็ หมูสับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็ ต้นหอมนิดหน่อยนะคะใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะแค่นี้ค่ะ วันนี้อยาก จะทานแค่นี้นะคะที่แบบ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะมากมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปนำไปทอดกันเลยค่ะ เรามาลงมือทอดกันเลยนะคะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวทดลองก่อนนะคะว่า น่าจะได้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไข่เจียวหมูสับค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวก็ เกลี่ยๆให้เขา เป็นแผ่นนั้น จากแผ่นหนาๆให้เป็นแผ่นบางนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคนเรามากลับข้างกันดูเลยนะคะเพราะว่าเหมือนจะเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวจะไหม้ก่อน ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะก็จะ รอสักพักก็กลับอีก นะคะนี่ก็จะไม่ค่อยเป็นแผ่นเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็มากลับข้างอีกทีนะคะ หนึ่งสองสาม <laughs> ไม่ค่อย work เท่าไหร่ค่ะ นี่แหละสงสัยหมูเยอะไป <laughs> ก็ประจำแหละค่ะปุยก็ ทอดไข่ไม่เคยได้สวยมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทานได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะสุกเรียบร้อยเราตักใส่จานกันเลยค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ วันนี้ไข่เจียวหมูสับกับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆวันนี้อยากกินแบบนี้ค่ะ ใครจะกินกับข้าวสวยก็ได้นะคะนี่เห็นไหม น่าอร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆค่ะวันนี้ ใส่แบบนี้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ไข่เจียวหมูสับค่ะ ไข่เจียวหมูสับพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครมีข้าวสวยก็ตักรอเลยค่ะ ส่วนปุยจะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไข่เจียวง่ายๆ เมนูที่ทานได้ไม่เบื่อมาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน